วันนี้พาไปชม c ีวิ c เอสภาพนางฟ้าสวยจัดสภาพใหม่ไม่น้อยนะครับแค่40,000กิโลสวยแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเป็นต่อมงคลคาเซนเตอร์กับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้พามาชมนะครับในส่วนของ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับสภาพสวยสภาพใหม่คันนี้ผมพามาชมนะฮะที่อยู่ด้านหลังของผมตัวนี้เป็น 1.8e นะครับ fc ก็เปิดตัวมาสักพักแล้วครับผมได้รีวิวไปหลายคันแล้วนะครับไปหมดแล้วนะครับต้องบอกว่าขายดีแล้วก็หลายคนนะฮะหลายคนถามเข้ามาว่ามีตัวที่ใหม่นน้อยนะครับสภาพใหม่ใหม่มาไหมนะครับวันนี้ผมพามาชมคันนี้เดี๋ยวพาไปชมตัวรถเลยแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่บอกไม่40,000 42,000กว่ากิโลนิดๆนะครับถือว่าไม่น้อยนะฮะในส่วนของรถปี2016นะฮะด้วยหน้าตานะครับด้วยรูปลักษณ์ผมจริงๆนะฮะเป็นแฟนของซี v ิกมานานแล้วนะครับผมเป็นคนที่คือชอบขนาดกลางนะฮะถ้าใหญ่มากบางทีผมก็ไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทั้งเรื่องของน้ํามันเรื่องของที่จอดอะไรเงี้ยนะครับตอนที่เลือกซีวิกตอนแรกนะครับผมก็ใช้มาตั้งแต่นู่นเลยนะสมัยซีวิกตาโตเตารีดมาเลยนะครับมาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งตัวเดิมิชันเดิมิชันก็ อาญาใช้อยู่ก็ได้ลองขับมาเรื่อยๆนะครับซีวิคพัฒนามาตั้งแต่เครื่องพันห้าพันหกพันเมาจนถึง1.8และปัจจุบันไปถึง1.5่เทอร์โบแล้วนะครับผมพัฒนามาเรื่อยๆเ,เครื่องยนต์แล้วบอดี้ตัวถังเขาใหญ่นะครับในเซกเมนต์เดียวกันในเกรดเดียวกันเนี่ยของค่ายอื่นผมมองว่าซีวิ c ให้ในเรื่องของหน้าตานะครับแล้วก็ประโยชน์การใช้งานต่างๆแล้วก็บอดี้ที่ใหญ่มาพอสมควรนะผมมองเขาเท่าเทาแอคคอร์ดสมัยก่อนเลยนะครับคือด้วยบอดี้ที่ใหญ่กว้างแล้วก็ รูปลักษณ์ที่สวยงามมานะครับไม่แปลกเลยครับที่ของเจ้าตลาดนะครับแล้วก็หายากนะครับโอเคมาดูหน้าตากันหน่อยนะครับก็เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดตัวมาสักพักหลายคนคงทราบแล้วนะครับก็มีหน้าตาที่ชมเชยวนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับหน้าตาก็ต้องบอกว่าดูล่อดูเข้มดูมีมิติขึ้นนะครับมีโป่งเห็นไหมครับคล้ายๆโป่งด้านข้างนะครับมีเรื่องของแอโรไดนามิกมาเกี่ยวข้องนะครับทำซุ้ม ตรงฝากระโปรงมานะครับมีความสวยงามนะครับมีเหลี่ยมมีลายอย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคนะพาดูรอบคันพาดูรอบคันให้ดูว่าคันนี้ไม่มีตําหนิเลยนะครับเพราะไม่แค่สี่หมื่นโลแล้วเดิมมือเดียวด้วยนะคันนี้สวยเลยนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกันหน่อยนะครับสาหรับตัว e นะครับเกรด e ก็อย่างที่บอกครับผมเป็นตัวรองท็อปนะฮะในเรื่องของออปชันต่างๆต้องบอกว่าไม่รองแล้วกันนะครับท็อปเหมือนกันออปชันที่ให้มานะครับมันจะเป็นในเรื่องของกุญแจสตาร์ทรีโมทนะครับผม สตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับผมหรือว่ากดปุ่มพุ t สตาร์ทรอบคันอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของไฟท้ายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของซีวิ c ตัวนี้นะครับผมเวลาขับตามนะครับขับตามท้ายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาบอกเป็นก้ามปูนะผมมองว่าเป็นตัว C ีนะเป็นก้ามปูด้านหลังนี่ยนะครับใหญ่แล้วก็ดูสวยงามเด่นมากตอนกลางคืนนะครับต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับสาหรับโมเดลนี้โสมนี้นะครับผมเครื่องยนต์ IVT e c นะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับ e 8 5ได้แล้วนะครับผมการ ประหยัดน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองก็ค่อนข้างที่จะพอดีนะก็ต้องบอกว่าไม่ประหยัดมากหรือก็ต้องบอกว่าไม่สิ้นเปลืองมากเพราะด้วยบอดี้เขาใหญ่อัตราเร่งเขาต้องมาด้วยนะครับผมดังนั้นโจทย์การใช้งานบอกประหยัดก็คงไม่ใช่สําหรับซีวิกที่จะให้ประหยัดมากเหมือนอีโคคาร์อย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ก็รองรับน้ํามันทางเลือกนะครับผมลองดูที่เขารีวิวก็จะประมาณ1 5บหถึงสิกกิโลเมตรต่อลิตรอันนี้คือไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดในเมืองก็ประมาณ12-13ก็พอดีพอดีนะปกตินะผมว่าด้วยบอดี้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในอัตราการสิ้นเปลืองประมาณนี้นะครับามาดูรอบคันเสร็จเห็นไหมครับไม่มีตําหนิเลยนะครับแล้วพาไปดูภายในกันหน่อยนะครับสําหรับ c ี v i c เกรดอีตัวนี้นะครับจะเป็นภายในสีดำสปอร์ตนะครับสังเกตไม่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ C ีวิ c นะครับหรือเป็นรถที่บอกว่า Honda ออกแบบส่วนมากนะฮะ เบาจะต่ำมากนะครับเบาะนั่งจะค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะครับเห็นไหมครับเขาจะลึกลงไปเพื่อที่จะนั่งดูแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับเวลาเรานั่งแต่ก็สามารถที่จะปรับโยกได้นะครับปรับระดับได้นะครับปรับเอนหลังอะไรตัวนั้นปกติแล้วแต่ปรับสูงต่ำาได้ด้วยนะครับแล้วลายของเบาะเองนะครับลายของเบาเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเบาหนังจะมีเขาเรียกว่าลายนะครับลายของเบาเนี่ยลายเล่นลายมาหมดเลยนะครับแยกชิ้นได้สวยงาม มากเลยนะครับดูมีความสปอร์ตมากเลยนะครับแล้วก็ถึงจะเป็นเกรด E นะก็ยังให้มัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงมาในส่วนของพวงมาลัยด้วยนะครับพวง,องามาลัยทรง3ก้านทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับพุ่มหนังนะครับคนโซลกลางก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคันเกียร์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมด้วยรุ่นนี้จะมีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าที่โดดเด่นมากเมื่อตอนตปวดตัวก็เลยว่า ฮอนด้าเอามาใส่ในนี้หามากพอสมควรนะครับหน้าจอก็ประมาณสัก5นิ้วนะฮะใช่ไหมฮะประมาณนี้แหละนะครับก็พอดีนะนะครับในเรื่องของบุมบองต่างๆก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าใครอยากไปอัปเกรดนะครับเป็นตัวจอใหญ่เก้านิ้วี้อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับได้เลยตัวนี้นะครับแต่ฮอนด้าให้มาก็ค่อนข้างที่จะพอดีแล้วนะครับโอเคนะฮะเป็นพุ่สตาร์ทอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องเอะเดี๋ยวต้องสตาร์ทดูเลขใหม่นะคันนี้เลขไม่น้อยไงนี่นะครับ แต่ขออนุญ,ญาตสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวบอกว่าเออไม้น้อยจริงก็เปล่าไม่เห็นพาดูเลขไม้เลยนะครับนี่ขออนุญ,ญาตสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับโอ้นั่งแล้วมีความรู้สึกสปอร์ตนะมันบอมต่ำนะครับเลขไม้อยู่ที่42,000กับอีก41กิโลเมตรนะครับ42,000กิโลนะครับรถปี2016เอาง่ายว่ารถประมาณสักสี่ปี3ปีกว่าแล้วกัน4ปีเฉลีย่ยปีละหมื่นกิโลเนี่ยถือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยใช้งานน้อยเออแอร์ดิจิตอลด้วยนะครับค่อนข้างที่จะ ใช้งานน้อยเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้มือดึงฝากระโปรงตรงเนี้ยที่ดึงตรงเนี้ยยังไม่แกะพลาสติกเลยนครับใหม่มากใหม่มากนี่ต้องบอกนี้ดีกว่านะครับโอเคนะพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าสวยๆแบบนี้ไม้น้อยๆแบบนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับสําหรับซีวิกนะครับ,รบก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์1.8นะครับ144แรงม้านะตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะพัฒนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนนะครับบล็อกเครื่องแล้วก็มากับเกียร์ CVT เนี่ยถือว่าสมูทมากแล้วนะครับผมในชมนี้ไม่แปลกใจที่ทําให้ขายดีนะครับเพราะว่าได้เครื่องยนต์ด้วยบอดี้ด้วยอัตราการเล่งหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆพอดีลงตัวนะครับซีวิคขายดีมากนะครับไปดูหัวน็อตกันนะครับหัวน็อตเดิมไม่ขยับแน่นอนนะครับคันนี้นะครับแก้มข้างหัวน็อตต่างต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดอาร์คเม็อาร์ จุดแต้มต่างๆนะครับสียังอยู่นะสียังอยู่ครบเลยนะครับพวกพวกนี้นะครับเรียกได้ว่ายังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่เคยมีแกะมีแงะเลยนะครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับมีมออกนะครับแล้วก็บาร์โค้ดจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับสวยงามนะฮะห้องเครื่องดูสะอาดสะอ้านไม่มีเขาเรียกว่าฝุ่นแดงหรือว่าลุยใน สภาพถนนที่มันสกปรกมากแล้วมันจะล้างไม่ออกนะครับพวกซอกพวกอะไรเงี้ยมันจะดูแลยากถ้ารุ่นลุยมาคันนี้ต้องบอกว่าดูแลดีจริงๆนะครับโอเคนะนะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนะครับโอเคนะครับตัวนี้นะฮะรถใหม่ก็เปิดตัวอยู่มาณ800,000กว่าบาท870,000ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับมงคลคา์เซ็นเตอร์ขอขายคันนี้นะต้องบอกว่าไม่แค่40,000โลนะครับสภาพสวยๆมือเดียวแบบนี้นะครับ699,000บาทนะครับ699,000บาทสําหรับ Honda าซ v i c สภาพนางฟ้านะครับไม่ส0่หมโลคันนี้นะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับใครที่สนใจ Honda c ซ v i c F4 1.8นะครับ1.8ปี2 0 1 6คันนี้นะครับผมฝากเบอร์โทรแล้วด้วยแล้วกันนะครับ0 9 0 5 2 1 4 4 4ศนะครับ0 9 0 5 2เ4 4 4เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยนะครับผมสามารถที่จะแอดเพื่อนเข้ามานะครับสอบถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตัวรถหรืออยากทราบข้อมูลในส่วนของตัวลูกค้าข้างวด เงินดาวต่างๆนะครับสามารถที่ทักเข้ามาได้หรืออยากไดร้รุ่นไหนก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับคันนี้วันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึง่งวันนี้สวัสดีครับ